ล่าสุดนะครับทางด้านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งได้ออกมาบอกกล่าว เอฟ ซี แฟนคลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับยอดมหาบุญกฐินที่บ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับโดยโพสต์ผ่านพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับเขียนข้อความเอาไว้บอกว่ายอดกฐินที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญมายอดรวมทั้งหมด ห้าแสนเก้าพันสามร้อยสิบสอง บาทนะครับ ห้าแสนเก้าพันสามร้อยสิบสอง บาทครับทุกคนขอให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโชคลาภเงินทองไหลมาเทมามีความสุขเจริญคิดสิ่งใดก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนั่นเองนะครับนี่คือข้อความของทุกคนที่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ออกมาแจ้งเตือน เอฟ ซี แฟนคลับเมื่อสักครู่เลยนะครับวันนี้อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันเป็นอย่างดีครับว่าบรรยากาศเนี่ยสุดอบอุ่นนะครับที่แห่ต้นกฐินไปที่วัดหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษท่ามกลาง เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องต่างก็แห่อนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันอย่างล้นหลามและวันนี้ครับทุกคนใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับงานมหากฐินที่บ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยหลุดโฟกัสไปยังพ่อโจแล้วก็แม่นุชครับทุกคนได้สวมเสื้อกฐินของลูกสาวด้วยร่วมงานในครั้งนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็โอ้โหเข้าไปแซวกันอย่างถล่มทลายเลยว่าพ่อโจเนี่ยไม่ห่างแม่นุชเลยสำหรับวันนี้ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและ เอฟ ซี แฟนคลับที่ไปร่วมงานเนี่ยต่างก็อิ่มบุญอิ่มใจกันไปครับทุกคนได้เห็นขบวนแห่แล้วรู้สึกขนลุกมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับทุกคนต่างก็พากันทำต้นกฐินนะครับมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยครับทุกคนก็ถือว่าเป็นงานที่อบอุ่นแล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยความสุขจริงๆนะครับก็ไม่แปลกใจเลยครับทุกคนว่าทำไมพระประหลัดบุญหนุนสิริคุตโตเจ้าอาวาสวัดหนองคูถึงภูมิใจในตัวลูกศิษย์คนนี้นะครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนสำนึกรักบ้านเกิดและไม่ว่าจะมีกิจกรรมไหนๆที่เกี่ยวกับบุญนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ไม่เคยครับทุกคนที่จะพลาดที่จะไปร่วมงานในทุกๆ ครั้งนั่นเองนะครับวันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะขออนุญาตรวบรวมคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็รูปภาพบรรยากาศนะครับในงานวันนี้มาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกทุกท่านเลยกันแล้วกันนะครับแล้วก็อุ้มข่าวกระแสรู้สึกภูมิใจมากๆแล้วก็ยิ้มอยู่ในใจครับที่ได้มีโอกาสร่วมทำบุญในครั้งนี้กับครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับถึงแม้ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะไม่สามารถทำการแสดงได้เนื่องว่าฝนตกเนี่ยไม่หยุดครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้พายุเข้าแบบกระทันหันนะครับไม่มีใครคาดคิดจริงๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นบอสโจก็เลยจัดหนักจัดเต็มเลยครับทุกคนในวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับนำสองเวทีครับทุกคนมาประชันกันเลยครับทุกคนที่บ้านหนองคูครับทุกคนก็ถือได้ว่าจัดใหญ่เพื่อลูกสาวจริงๆสำหรับบอสโจยมนินทร์ครับและสำหรับคนที่ซื้อบัตรเอาไว้ครับทุกคนก็จะได้ชมแบบคุ้มยิ่งกว่าหลายคนบอกว่ามันคือกำไรของผู้ชมจริงๆนะครับทุกคนและบอสโจเนี่ยน่าจะมีการจัดโชว์พิเศษเพื่อถวายความอาลัยให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับชมผ่านไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนั่นเองครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะครับ รีบเข้ากลุ่มกันแบบด่วนๆเลยนะครับ เมื่อเช้านี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่าพ่อโจกับแม่นุชเนี่ยได้สวมเสื้อนะครับงานกฐินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปร่วมงานด้วย และแม่นุชเองครับทุกคนก็โพสต์ถึงลูกสาวแบบรัวๆเช่นเดียวกันนะครับแม่นุชครับทุกคนได้โพสต์รูปตั้งแต่เช้าเลยโดยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่าสาธุกฐินสามัคคีบ้านลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับและพร้อมบอกว่าปังปังปังลูกสาวให้โชคนั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความที่แม่นุชครับได้มีการลงเอาไว้แล้วก็ภาพบรรยากาศเมื่อเช้านี้ก็ถือว่าอบอุ่นมากๆครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เฝ้ารอครับทุกคนเนาะที่จะได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้กับน้องอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่นานๆทีนะครับเราจะได้เห็นแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ขนลุกเนาะทุกคนหลังจากที่พ่อแม่ของน้องเนี่ยได้มีการลงคลิปวินาทีที่ทำการแห่ต้นกฐินนะครับมาที่วัดหนองคูนั่นเองนะครับเมื่อเช้านี้ไม่แน่ใจครับทุกคนว่าเป็นรถแห่ของไทยรถแห่หรือเปล่าหรือว่าเป็นแตรวงครับหรือว่าขออนุญาตไม่ได้หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่ามันเป็นงานเปิดเพราะว่าครับรถแห่ไทยรถแห่เนี่ยไม่สามารถทำการแสดงได้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้ครับกำลังถ่ายโอนนะจากหน้าฝนเป็นหน้าหนาวแล้วนะครับทุกคนบางพื้นที่ก็ยังฝนตกอยู่อย่างเมื่อคืนนี้เองที่กรุงเทพมหานครเนี่ยโอ้โหฝนตกหนักมากๆครับทุกคนโซนชลบุรีเองก็ฝนตกหนักมากๆครับทุกพื้นที่เลยในประเทศไทยครับทุกคนที่โดนฝนเมื่อวานนี้นะครับนอกเหนือจากวันนี้นะครับจะได้อิ่มบุญอิ่มใจกันแล้วครับทุกคนทางด้านพ่อโจแม่นุชเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่างานเข้ารัวมากๆเลยครับทุกคนทั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสี่งานเมื่อวานนี้ครับทุกคนทางด้านซอนุชรับสายกันแบบโอ้โหไม่หวาดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์อีกสามงานซึ่งมีการมัดจำจองคิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับทุกคนที่บ้านกรวดตำบลปราสาทอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับโอ้โหตรงนี้รู้สึกว่าจะมีบ้านเพื่อนอุ้มอิ่มอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับทุกคนที่บ้านกุดลาดนะครับตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนี่แล้วก็วันที่สามกุมภาพันธ์หกเก้าอยู่ที่ลานสนามบินนะครับตำบลสว่างดินแดงอำเภอสว่างดินแดงจังหวัดสกลนครโอ้โหทุกคนแล้วก็ยี่สิบสองตุลาคมหกเก้าอยู่ที่วัดป่าคำชะโนดตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีโอ้ทุกคนแสดงอยู่ที่วัดป่าคำชะโนดอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่สาวน้อยไปเนาะทุกคน อยู่คำชะโนดเลยนะครับแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์เช่นเดียวกันครับงานเข้าแบบรัวๆเลยสองธันวาคมหกเก้านะครับอยู่ที่บ้านโนนสว่างตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับโอ้โหแล้วก็ งานอีกอื่นอื่นๆอีกเยอะมากๆครับทุกคนที่ทางด้านซอนุชได้มีการลงเอาไว้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าปังมากๆเห็นไหมครับบุญทั้งบุญแล้วก็ทั้งงานเข้ากันแบบรัวๆจริงๆสำหรับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับแล้วก็วันที่สองพฤศจิกายนนี้ฝากเอาไว้ด้วยนิดนึงเนาะคาดว่าจะมีหลายคนที่เข้าไปเข้ากลุ่มกันเพิ่มอีกเพราะว่าทั้งแฟนคลับสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะทุกคนที่จะไปดูในไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดนะทุกคนเข้ากันไปแบบรัวๆเลยนะครับไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอย่างเมื่อคืนนี้ก็มีพระเอกนางเอกคือขึ้นหน้าขึ้นผมแล้วอย่างน้องออฟสุรพลเนี่ยเขาจะเป็นโชว์แรกๆเนาะเป็นโชว์ถวายความอาลัยใช่ไหมครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เนี่ยมีการขึ้นหน้าขึ้นผมแล้วแต่ก็ไม่ได้ทำการแสดงก็เห็นใจครับเพราะฉะนั้นวันที่สองพฤศจิกายนนี้ครับทุกคนเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะๆกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองนะครับวันนี้ขออนุญาตรวบรวมรูปภาพแล้วก็คลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศในงานเนี่ยมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนาะจะได้ชมบรรยากาศแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยวันนี้โอ้โหมีโอกาสได้ได้ร่วมทำบุญด้วยเห็นไหมครับทุกคนเป็นร่มแล้วก็เป็นแบงค์เงินแบงค์ห้าสิบ นะครับโอ้โหสวยงามมากๆก็ต้องขอขอบคุณแม่หน่อยด้วยขอบคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยที่เชิญชวนให้พี่อิ่มข่าวกระแสเนาะร่วมทำบุญด้วยนั่นเองครับทุกคนน่ารักมากๆครับแล้วก็วันนี้รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจมากๆเนาะแล้วก็ขอบคุณที่มีคนเป็นตัวแทนนะครับที่ได้มอบนะครับต้นกฐินนี้ให้กับวัดหนองคูเพื่อสร้างศาลาการประเรียนเนาะทุกคนเราก็ได้ทำบุญด้วยสำหรับคนที่ซื้อบัตรนะครับกลุ่มปิดก็ถือว่าได้ว่าได้ร่วมทำบุญกับครอบครัวน้องด้วยนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนั่นเองครับทุกคนในช่วงนี้บางคนอาจจะไม่มีเวลาก็เป็นน้องนี่แหละที่เป็นสะพานบุญนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องมากๆที่ทำแต่ความดีเพื่อสังคมจริงๆนะครับจากคลิปนี้ครับทุกคนฝาก เอฟ ซี แฟนคลับด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้ครับอย่างที่บอกว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับเมื่อเมื่อคืนนี้คุณพ่อก็ไม่สบายเช่นเดียวกันครับทุกคนเป็นไข้นะก็ฝากพ่อพ่อแม่ทุกคนด้วยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทุกคนแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับ